ปกป้อง AirPods ของคุณด้วยเคสกันกระแทกสุดสวยสำหรับ AirPods รุ่น หนึ่งทับสอง สวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าที่ท่านจำเป็นต้องใช้เพื่อปกป้อง AirPods ของคุณ AirPods Case เคสกันกระแทกสำหรับหูฟัง AirPods หนึ่งทับสอง เรามาดูคุณสมบัติสินค้ากันนะคะ ออกแบบมาสำหรับหูฟัง AirPods รุ่น หนึ่งทับสอง เคสที่ทำจากซิลิโคนยางนิ่มสีพื้นที่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ปกป้อง AirPods ของคุณจากการชนและสั่นสะเทือน ทำจากวัสดุทนทานและทนต่อแรงกระแทก เหตุผลทำไมคุณควรมี AirPods Case เคสกันกระแทกคือ ป้องกัน AirPods ของคุณจากความเสียหายในการใช้งานประจำวัน ออกแบบที่สวยงามและสีสัน การสวมใส่ที่ง่ายดายและไม่ทำให้เครื่องหูฟังของคุณดูขุ่นอีกต่อไป เราคือใคร เราคือ สโวน เจ็ดสอง ดอท ที เอช Shopee Store ยินดีต้อนรับทุกท่าน สินค้าพร้อมส่งแบบ Express ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ราคาที่เหมาะสมและรองรับการขายส่ง ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัย อย่าลังเลที่จะติดต่อเรา พวกเรายินดีให้บริการผ่าน Shopee ขอบคุณที่เลือกช้อปปิ้งกับเรา หวังว่าคุณจะพบสิ่งที่คุณต้องการที่นี่ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบไว้นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ